ยอดหญิงลิขิตสวรรค์ตอนที่ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบเอ็ด ดวงตาของนางเป็นประกายวูบไหวเล็กน้อยและซ่อนแววตื่นตระหนกจนมิดจากนั้นจึงเผยสีหน้ามึนงงสงสัยออกมา ราชวงศ์เทียนลิ่ง เจ้าไม่รู้หรือก็จริงสินะ เมื่อก่อนเจ้าเอาแต่โดนโขกสับอยู่ในตระกูลฉู่เป็นเรื่องปกติที่เจ้าจะไม่รู้เรื่องระดับนี้ ซินหยางเพิ่งจะปรับสภาพอารมณ์ได้อย่างน้อยเขาก็รู้เรื่องนี้มากกว่าชูหลิวเย่ก็แล้วกัน ในฐานะทายาทสายตรงของตระกูลซือ อันที่จริงเขาก็ได้ยินเพียงข่าวลือบางส่วนเท่านั้นแต่สิ่งนี้อยู่นอกเหนือการเข้าถึงของคนธรรมดาทั่วไปอยู่เหมือนกัน ชูหลิวเยเว่งอนิ้วมือทำเหมือนไม่แยแสคำพูดของซือหยางนางกลับยิ้มให้แล้วเอ่ยว่า ทำไมหรือราชวงศ์เทียนลิ่งที่กล่าวถึงมีอำนาจยิ่งใหญ่มากเชียวหรือ ไม่เพียงแค่ยิ่งใหญ่ แต่นั่นคือสิ่งที่พวกเราแคว้นเย่าเฉินกำลังจับตามองอีกด้วยแล้วก็ ซือหยางเอ่ยถึงเรื่องนี้ด้วยท่าทางตื่นเต้นแต่พอจะพูดต่อกลับถูกซือถิงปราดตามองอย่างห้ามปราม ซือหยาง ซือหยางรู้ตัวทันทีจึงทำเป็นกระแอมไอกลบเกลื่อน รู้แล้วแล้ว เรื่องนี้ไม่ขอรับพูดไปเรื่อยเปื่อย ชูหลิวเยเว่นิ่งเงียบครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยถาม เจ้าเพิ่งบอกว่าผู้ที่สอบได้ที่หนึ่งสามารถเข้าพบราชทูตของพวกเขาใช่ไหม ซือหยางเหลือบมองซือถิงอย่างระมัดระวังเมื่อเห็นเขาไม่ได้ห้ามปรามอีกจึงพยักหน้าตอบชูหลิวเยเว่ ก็ใช่น่าสิแม้พวกเราจะไม่มีโอกาสไปเยือนราชวงศ์เทียนลิ่ง แต่ถ้าได้เจอราชทูตหรือบุคคลสำคัญของพวกเขาก็นับว่ามีบุญวาสนาแล้วล่ะ เขาพูดพลางชำเลืองมองชูหลิวเยเว่แล้วส่ายศีรษะ เจ้าถามเรื่องพวกนี้ไปก็ไร้ประโยชน์การสอบครั้งนี้ได้สิ้นสุดลงแล้ว เจ้าได้ที่สองอย่างไรเสียก็ไม่มีโอกาสแล้วล่ะนะ ชูหลิวเยเว่หลุบตาต่ำ ดูเหมือนเจ้าสนใจเรื่องนี้มากจังเลยนะ จู่ๆซือถิงก็เอ่ยถาม เขายืนอยู่ข้างกันนั้นกลับเห็นทุกอย่างชัดเจน หลังจากที่ชูหลิวเย่ได้ยินเรื่องนี้แล้วเหมือนตัวนางจะดูผิดแผกไปเล็กน้อย แม้นางจะสอบได้ที่สองไปเมื่อก่อนหน้านี้แต่ท่าทางนางดูสงบนิ่งมากราวกับว่าไม่ได้นำเรื่องนี้มาเก็บใส่ใจตั้งแต่ทีแรกและทำเพียงให้มันผ่านๆโดยไม่ตั้งใจไปเท่านั้น แต่ทว่าเมื่อครู่นี้ดูผิวเผินเหมือนนางจะถามไปเรื่อยเปื่อย แต่ในเมื่อนางเอ่ยปากถามแล้วนั่นแสดงว่านางสนใจเรื่องนี้จริงๆ ฟังจากที่ซือหยางกล่าวมา นี่คือโอกาสที่หายากยิ่งนักข้าแค่ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเท่านั้น ตอนนี้รู้แล้วก็อยากลองอีกสักครั้ง แม้การแสดงสีหน้าของชูหลิวเย่จะดูเปิดกว้างแต่ก็มาเจือความเสียดายอยู่หลายส่วน น่าเสียดาย นางกลับชาติมาเกิดในแคว้นเย่าเฉินซึ่งห่างไกลจากราชวงศ์เทียนลิ่งอยู่เหลือขนานับ เดิมทีนางคิดว่าหากนางต้องการกลับไปแก้แค้นคนพวกนั้น นางจะต้องใช้เวลาอีกหลายปี แต่นางคิดไม่ถึงเลยว่าคนจากราชวงศ์เทียนลิ่งจะมาถึงที่นี่แล้วจริงๆถึงแม้จะยังไม่ทราบว่าราชทูตที่กล่าวถึงนั้นจะเป็นผู้ใดแต่อย่างน้อยก็สามารถทำให้นางได้พอสืบข้อมูลอะไรบางอย่างได้บ้าง แต่ทว่าราชวงศ์เทียนลิ่งมักจะไม่ค่อยส่งราชทูตมายังแคว้นประเทศราชเท่าใดนักอย่างน้อยช่วงเวลาที่นางกุมอำนาจอยู่ในมือนั้นไม่เคยส่งคนมาที่แคว้นเย่าเฉินแม้แต่ผู้เดียว คราวนี้เกิดอะไรขึ้น ชูหลิวเยว่ถอนสายตากลับมาแล้วมองไปยังค่ายกลตรงหน้าอีกครั้งราวกับกำลังเพ่งสมาธิเพื่อศึกษาสิ่งนี้ต่อไป แต่ในความเป็นจริง ความคิดของนางยังคงวงเวียนอยู่กับเรื่องราชทูตของราชวงศ์เทียนลิ่ง ถ้านางพลาดโอกาสนี้ไปหากนางคงต้องรอฟังข่าวเกี่ยวกับราชวงศ์เทียนลิ่งอีกครั้งก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องรออีกนานแค่ไหน แคว้นเย่าเฉินเป็นเพียงหนึ่งในสิบประเทศราชเล็กๆแทบไม่ได้อยู่ในสายตาด้วยซ้ำ ดังนั้นความน่าจะเป็นเช่นนี้หายากมากจริงๆแน่นอนว่าพลังความสามารถของนางในตอนนี้ไม่เพียงพอต่อการที่จะแก้แค้นให้สำเร็จแต่หากสืบเบาะแสบางอย่างได้บ้างมันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้ ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งปีเต็มตั้งแต่วันที่นางตายจากไปและนางก็อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ในความคิดของชูหลิวเย่ราวกับมีคนสองคนกำลังทะเลาะกันซึ่งทำให้นางสับสนเป็นอย่างมาก พี่ใหญ่พอถึงตอนที่พี่ได้เข้าพบราชทูตแล้วอย่าลืมเล่าให้ข้าฟังว่าเป็นอย่างไรบ้าง ซือหยางขยับเข้าหาซือถิงด้วยสีหน้าอิจฉา ได้ยินมาว่าคนของพวกเขาเหล่านั้นต่างเป็นยอดฝีมือขั้นสูงหากชาตินี้มีโอกาสได้ไปเห็นให้เป็นบุญตาก็พอแล้ว ซือถิงยิ้มให้เล็กน้อย เจ้าก็พยายามเข้าล่ะต้องมีโอกาสสักวันแน่นอน ดวงตาของซือหยางเป็นประกายพยักหน้าหงึกงักแต่จู่ๆก็มีสีหน้าเศร้าหมองลงทันที เฮ้อ แต่นั่นก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหน แคว้นเย่าเฉินรอคอยเวลาเช่นนี้มานานหลายทศวรรษแต่หายากมากจริงๆผู้อาวุโสซุนข้าอยากเรียนถามท่านสักหน่อยเจ้ากะ ทันใดนั้นชูหลิวเย่ก็เอ่ยถามขึ้นมา ซุนจ้งเหยียนพยักหน้าให้เจ้าถามมาสิ มิทราบว่าสำนักมีกฎนี้หรือไม่ที่หนึ่งสามารถสอบได้แค่หนึ่งครั้ง ซุนจ้งเหยียนส่ายหน้า ตามจริงนั้นไม่มีหรอก ทว่าก่อนหน้าไม่เคยมีกรณีเช่นนี้เพราะถึงจะสอบแยกเป็นผู้ฝึกยุทธปรมาจารย์หรือหมอเทวดา ศิษย์ในสำนักทุกคนต่างมีความถนัดเฉพาะทางของตนเองเพียงหนึ่งเดียวอยู่แล้ว โดยทั่วไปก็มักจะสอบในสาขาของตนเองเท่านั้น เขามองไปที่เด็กสาวตรงหน้าทันใดนั้นเขาก็พอจะเดาอะไรบางอย่างได้ เจ้าต้องการสอบสาขาอื่นหรือ ชูหลิวเยว่ยิ้มเม้มริมฝีปากดวงตาประกายสดใส ผู้อาวุโสซุนปรีชายิ่งนัก นี่จะเป็นไปได้เยี่ยงไร เจ้าสอบปรมาจารย์ไปแล้วมิใช่หรือ อาจารย์อีกท่านหนึ่งโพล่งขึ้นมาแสดงให้เห็นว่าเขาคัดค้านเรื่องนี้ แต่ชูหลิวเยว่ยังคงมีสีหน้าสงบนิ่ง อาจารย์ดูเหมือนท่านจะลืมไปแล้วว่าวันนี้ข้าเพิ่งสอบเข้าได้แล้วข้ายังไม่ได้เลือกว่าจะเรียนสาขาไหน ดังนั้น ข้าก็มีสิทธิสอบของสาขาอื่นด้วยใช่หรือไม่ เมื่อคำกล่าวนี้หลุดออกไปทุกคนต่างก็สะอึก นั่นสิ ชูหลิวเย่สอบเข้าสำนักได้เพราะสอบผ่านทั้งสามสาขาวิชา ดังนั้นนางจึงยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกเรียนอะไร ฉะนั้นนางจะสอบอะไรก็ได้ แต่แต่ว่าเจ้ามีพรสวรรค์ด้านปรมาจารย์มากที่สุดนี่นา อีกอย่างตอนนี้เจ้าก็ได้ที่สองมาแล้วด้วยต่อให้เจ้าสอบวิชาอื่น แต่ก็ใช่ว่าเจ้าจะได้ผลสอบที่ดีกว่านี้นี่นา อาจารย์อีกท่านหนึ่งอดพูดขึ้นมาไม่ได้ แต่ชูหลิวเย่ก็ยังคงไม่สะทกสะท้านใดๆ เช่นนั้นก็ต้องลองดูถึงจะรู้ เจ้าบ้าไปแล้วหรือ ซือหยางอึ้งมาครู่หนึ่งแล้วและเพิ่งจะรู้ตัวว่าชูหลิวเยว่กำลังคิดจะทำอะไร ทันใดนั้นเขาก็ก้าวประชิดนางและคำรามด้วยความร้อนใจ ข้ายอมรับว่าเจ้ามีพรสวรรค์ด้านปรมาจารย์มาก แต่นี่ไม่ได้หมายความว่าเจ้าจะได้เปรียบอะไรในการสอบผู้ฝึกยุทธและหมอเทวดาสักหน่อย เจ้าไปทั้งแบบนี้ไม่เท่ากับว่าระหาที่ตายหรือเจ้าได้ที่สองก็ดีแค่ไหนแล้วทำไมเจ้าถึงไม่ปล่อยวางบ้าง ถ้าสมมติเจ้าเจ็บปางตายกลับมาแล้วจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ชูหลิวเยว่มองเขาด้วยความประหลาดใจ ดูเหมือนเจ้าหนุ่มผู้นี้เป็นห่วงกลัวนางถูกรังแกกลับมาใช่หรือไม่ ซือหยางหน้าแดงลามไปถึงลำคอเมื่อนางมองมาที่เขาก็รู้สึกผิดจึงขึ้นเสียงสูงขึ้นอีกนิด เจ้าอย่าคิดไปไกล ตอนนี้ไม่ว่าผู้ใดต่างรู้แล้วว่าเจ้าคือปรมาจารย์ลำดับที่สองเจ้าก็ถือว่าเป็นฝ่ายของพวกเราแล้ว หากเจ้าขายขี้หน้าก็จะพลอยทำให้พวกข้าถูกหัวเราะเยาะไปด้วย หมอเทวดาไม่ว่าแต่อันที่จริงผู้ฝึกยุทธกับปรมาจารย์ทั้งสองฝ่ายต่างแอบแข่งขันกันอยู่ ซือหยางยอมรับชูหลิวเย่เข้ามาเป็นพรรคพวกของตนเองแล้วตอนนี้เมื่อเห็นนางเป็นเช่นนี้แน่นอนว่าเขาไม่เห็นด้วย ชูหลิวเยว่จึงเข้าไปตบบ่าเขาปุปุ วางใจเถิดเขาจะคว้าเอาที่หนึ่งกลับมาให้ได้ ในที่สุดก็มาถึงการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศแล้วหมิ่นหมิ่นที่หนึ่งของครั้งนี้ต้องเป็นของเจ้าให้ได้ใช่หรือไม่ ก็แง่ละสิข้าได้ยินว่าก่อนหน้านี้เจ้าบรรลุขั้นอีกแล้วใช่หรือไม่ ครั้งนี้แสดงฝีมือให้พวกข้าเห็นหน่อยสิ ในเขตการสอบของผู้ฝึกยุทธนั้นการแข่งขันได้ผ่านมาถึงครึ่งทางแล้ว และตอนนี้ก็มาถึงการแข่งขันในรอบสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อย สาขานี้มีลูกศิษย์เยอะมากที่สุดประมาณสามร้อยคนเห็นจะได้แต่กลับมีเพียงสองคนเท่านั้นที่สามารถผ่านอุปสรรคมากมายและเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ ซึ่งชูเซียนหมิ่นก็เป็นหนึ่งในนั้น เมื่อได้ยินคำเยินยอของเหล่าสหายชูเซียนหมิ่นก็อารมณ์ดีขึ้นมาบ้างแล้วกล่าวอย่างถ่อมตน ข้าจะเก่งสู้พวกเจ้าได้อย่างไร อีกอย่างกู้หมิงเฟิงก็เก่งกาจเช่นกันผู้ชนะอันดับหนึ่งในหารสอบคราวนี้คงไม่ใช่ข้าหรอก กู้หมิงเฟิงเป็นอีกคนที่เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและเขายังเป็นคนของหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่อีกเช่นกันด้วย เขาก็เป็นได้แค่ลูกเมียน้อยจะมาเปรียบเทียบกับหมินหมินได้เยี่ยงไรเล่า หญิงสาวผู้หนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงขึ้นจมูก ถ้าไม่ใช่เพราะเขามีพรสวรรค์คิดหรือว่าตระกูลกู้จะสนใจใยดีเขา ในแคว้นเย่าเฉินยังคงให้ความสำคัญกับพวกลูกนอกสมรสอยู่บ้าง ชูเซียนหมิ่นหันไปมองกู้หมิงเฟิงที่อยู่ไกลออกไปกู้หมิงเฟิงก็บังเอิญมองมาทางด้านนี้เช่นกัน จริงอยู่ที่เขาเกิดมาหน้าตาดีและหล่อเหลาราวกับรูปปั้นแกะสลักจากสวรรค์ น่าเสียดายที่ดวงตาสีเหลืองอำพันมีร่องรอยแห่งความมืดมนอยู่เสมอและทำให้ผู้คนรู้สึกหนาวเย็น นางชักสีหน้าด้วยความไม่พอใจแล้วฉุดรั้งเพื่อนเอาไว้ ความสามารถเป็นสิ่งที่น่าเคารพที่สดเยี่ยนเอ๋อทีหลังเจ้าอย่าพูดเช่นนี้อีก หญิงสาวที่ชื่อเยี่ยนเอ๋อไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่ากู้หมิงเฟิงกำลังมองมาทางนี้จากนั้นนางก็แลบลิ้นใส่เขา แล้วจะทำไมเขากล้าหือกล้าอือกับคุณหนูรองตระกูลลู่อย่างข้าหรือ แม้ว่าตระกูลลู่จะสู้ตระกูลกู้ไม่ได้แต่นางก็เป็นบุตรีในสมรส ชูเซียนหมิ่นเงยหน้ามองเขาแต่กลับเห็นเขาทำเป็นเหมือนไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น นางก็เลยถอนสายตากลับมา แน่นอนว่ากู้หมิงเฟิงได้ยินหมดทุกอย่างอันที่จริงนางจงใจยกยอปอปั้นเขาแต่เสียดายที่ดูเหมือนเขาจะไม่ติดกับดักง่ายๆจริงๆแล้วชูเซียนหมิ่นดูถูกลูกเมียน้อยที่ไร้สถานะอย่างเขาเป็นอย่างมากไม่ต้องคิดอีกเลยก็แล้วกัน ลู่เฟยเยี่ยนดึงแขนเสื้อของนางแล้วกระซิบ หมินหมินชูหลิวเยว่สอบประมาณจารย์ได้ที่สองเชียวนะไม่ว่าอย่างไรเจ้าก็อย่าในนางมาข่มเจ้าได้ เจ้าต้องได้ที่หนึ่งเท่านั้นนะรู้ไหม ชูเซียนหมิ่นหน้านิ่งค้างแอบรำคาญลู่เฟยเยี่ยนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว ประเด็นไหนไม่ควรยกขึ้นพูดก็พูดอันนั้น นางจึงฝืนพยักหน้าตอบ ข้ามีแผนการในใจแล้ว ในขณะนั้นเองดอกไม้ไฟก็ระเบิดขึ้นในท้องฟ้าอันไกลโพ้น การทดสอบของผู้ฝึกยุทธรุ่นที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด อันดับที่หนึ่งได้แก่หลงจิ้น องค์ชายรัชทายาทได้ที่หนึ่งจริงๆด้วย แววตาลู่เฟยเยี่ยนเป็นประกายและรีบเขย่าแขนของชูเซียนหมิ่น มินมินองค์ชายทรงพระปรีชาสามารถสมคำร่ำลือจริงๆด้วย ได้ยินมาว่าการแข่งขันในรุ่นของพระองค์นั้นดูเดือดมาก พระองค์ทรงคว้าชัยอันดับหนึ่งมาได้ ยอดเยี่ยมจริงๆ ชูเซียนหมิ่นยิ้มให้อย่างไม่ใส่ใจนัก เรื่องนี้สำหรับพี่จิ้นเป็นแค่เรื่องจิบจอยเท่านั้นแหละ เมื่อลู่เฟยเยี่ยนได้ยินการเรียกขานอย่างสนิทชิดเชื้อของนาง นางก็เกิดความอิจฉาริษยาในใจ นี่หมินหมิ่นรัชทายาทมองเจ้าแตกต่างออกไป ในเมื่อสอบเสร็จแล้วพระองค์จะเสด็จมาหาเจ้าหรือไม่ เมื่อสิ้นเสียงของลู่เฟยเยี่ยนทุกคนต่างก็หันมามองกัน ชูเซียนหมิ่นอึดอัดเล็กน้อย หากเป็นเมื่อก่อนองค์ชายรัชทายาทต้องเสด็จมาหานางแน่นอนแต่หลังจากผ่านงานเลี้ยงคืนนั้นองค์ชายรัชทายาทก็มีท่าทีเย็นชาต่อนางมาก พระองค์คงจะไม่เสด็จมาแล้วล่ะ นางขมุบขมิบมุมปากด้วยความกล้ำกลืน ทางด้านนั้นเพิ่งสอบเสร็จพี่จิ้นน่าจะยังคงยุ่งอยู่ไม่มีเวลามายังไม่ทันได้พูดจบประโยคก็ได้ยินเสียงอันน่าคุ้นเคยดังมาจากที่ไกลหมินหมินพูดอะไรเช่นนั้นนี่เป็นรอบชิงชนะเลิศของเจ้าข้าต้องมาอย่างแน่นอน ชูเซียนหมินใจเต้นรัวแล้วรีบช้อนสายตามองเขา องค์ชายรัชทายาทหลงจิ้นทรงสมเสื้อคลุมสีม่วงแล้วกำลังเสด็จมาทางด้านนี้พอดี ชูเซียนหมินทั้งดีใจและกังวลในเวลาเดียวกันพระองค์ต้องทรงทราบเรื่องที่ชูหลิวเย่สอบปรมาจารย์ได้อันดับสองอย่างแน่นอน แต่เหตุใดจึงไม่โกรธทั้งยังมาหานางอีกด้วย หลงจิ้นเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าชูเซียนหมิ่นด้วยสีหน้าอ่อนโยนที่หาได้ยากยิ่ง ดูเหมือนเขาจะเน้นย้ำกับนางชัดถ้อยชัดคำ เจ้าเก่งที่สุด คราวนี้อันดับที่หนึ่งต้องเป็นของเจ้าอยู่แล้วใช่หรือไม่ ชูเซียนหมิ่นคาดเดาความคิดของหลงจิ้นได้ในทันที เขาเพิ่งจะยกเลิกสัญญามั่นหมั้นหมายกับชูหลิวเย่ได้ไม่กี่วันแต่ชูหลิวเย่ดันสอบเข้าสำนักเทียนลู่ได้และยังได้อันดับสองของการสอบปรมาจารย์อีกด้วยซึ่งเท่ากับว่านางได้ตบหน้าเขาแรงๆฉาดใหญ่ ฉะนั้นตอนนี้มีเพียงแค่นางต้องได้ที่หนึ่งในการสอบผู้ฝึกยุทธเท่านั้นถึงจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าตนเองแข็งแกร่งกว่าชูหลิวเย่ถึงจะกู้หน้าตากลับมาได้ และเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับนางแค่คนเดียวเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับหน้าตาขององค์ชายรัชทายาทอีกด้วย ดังนั้นพระองค์จึงรีบเสด็จมาด้วยสถานการณ์เยี่ยงนี้ เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าการที่เขาทิ้งชูหลิวเย่และเลือกชูเซียนหมิ่นมาแทนนั้นไม่ได้สูญเสียสิ่งใดเลยสักนิด พี่จิ้นโปรดวางใจหมินหมิ่นจะทำให้เต็มที่เพคะ ชูเซียนหมิ่นรู้ดีว่านี่คือโอกาสของตนเอง นางจึงรีบตกปากรับคำ ถ้าวันนี้แสดงความสามารถออกมาได้ดีองค์ชายรัชทายาทก็จะได้ไร้ขวากหนามต่อไปคงทำอะไรได้ง่ายมากขึ้น หลงจิ้นพยักหน้าด้วยความพอใจ สิ่งที่เขาชอบที่สุดคือความฉลาดของชูเซียนหมิ่นรู้ว่าเวลาไหนควรทำหรือไม่ควรทำสิ่งใด ชูเซียนหมิ่นกู้หมิงเฟิงพวกเจ้าพร้อมหรือยังการแข่งขันรอบตัดสินกำลังจะเริ่มแล้ว อาจารย์ผู้รับผิดชอบในการคุมสอบท่านหนึ่งตะโกนเรียก เมื่อได้ยินดังนั้นชูเซียนหมิ่นและกู้หมิงเฟิงต่างก็เดินไปที่พื้นที่ที่สงวนไว้ตรงกลาง นักเรียนคนอื่นๆได้สร้างวงกลมกลางสนามไว้เพื่อรอรอบชิงชนะเลิศจะเริ่มขึ้น สามารถติดอันดับในรายชื่อนักเรียนดีเด่นหลายร้อยคนทั้งคู่ย่อมมีพรสวรรค์และความสามารถแข็งแกร่งพอการแข่งขันรอบตัดสินหาผู้ชนะคนสุดท้ายไม่มีการจำกัดเวลาจนกว่าอีกฝ่ายจะยอมแพ้แต่ไม่อนุญาตให้มีการฆ่ากันตายเกิดขึ้นระหว่างแข่งขันมิฉะนั้นจะถูกตัดสิทธิ์ อาจารย์ผู้คุมสอบพูดเสียงดังขึ้นแล้วเหลือบมองทั้งสองคน เข้าใจแล้วใช่หรือไหม ศิษย์จะจำไว้ การแข่งขันเริ่ม เมื่อเสียงของอาจารย์ประกาศออกไปบรรยากาศการสอบก็ตึงเครียดขึ้นมาทันที โปรดชี้แนะด้วย ชูเซียนหมิ่นเอ่ยขึ้นด้วยความถ่อมตน เมื่อสิ้นเสียงของนาง นางก็ขยับขาแล้วพุ่งเข้าโจมตีกู้หมิงเฟิงอย่างรวดเร็ว แววตาของกู้หมิงเฟิงเป็นประกายคมเฉียบ ทั้งสองต่างใช้อาวุธรับรากันจนกลายเป็นสงครามขนาดย่อมในทันที สองคนนี้ต่างก็ใกล้จะบรรลุเป็นผู้ฝึกยุทธขั้นที่สี่แล้วถ้าต้องการรู้ว่าใครแพ้หรือชนะเกรงว่าอาจจะต้องใช้เวลาพักใหญ่ๆเชียวล่ะ อาจารย์บางท่านในสำนักกำลังเฝ้าดูอยู่ข้างๆและพวกเขากระซิบกันขณะดูการต่อสู้ในสนาม ชูเซียนหมิ่นมั่นคงทุกฝีดาบพลังแข็งแกร่งกว่า ผู้ชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ก็คงจะเป็นนาง แต่ข้ากลับได้ยินมาว่าช่วงนี้กู้หมิงเฟิงก็ขยันฝึกฝนตลอดใครแพ้ใครชนะก็ยังไม่แน่นอน ชูเซียนหมิ่นและกู้หมิงเฟิงต่างมีอาจารย์คนละคนกัน ดังนั้นตอนนี้พวกเขาจึงเปรียบเทียบกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อาจารย์อีกท่านหนึ่งหัวเราะร่วนแล้วยิ้มตาหยี อันที่จริงข้าอยากไปดูการสอบปรมาจารย์ตรงนั้นมากกว่า เฮ้อเฮ้ออาจารย์อวีปกติแล้วท่านก็ไม่ได้มีอะไรนักหรอก ก็แค่ชอบดูอะไรที่น่าตื่นเต้นเร้าใจก็เท่านั้นโจทย์ข้อสอบปรมาจารย์ไม่มีอะไรมากไปกว่าค่ายกลท่านดูไม่รู้เรื่องอยู่แล้วท่านไปแล้วจะทำอะไรได้ข้าว่านะท่านคงอยากไปดูชูหลิวเย่ให้เห็นกับตามากกว่ากระมัง มีคนที่อยู่ข้างกันพูดหยอกเย้า เมื่อโดนผู้รู้ทันเขาก็ยอมรับแต่โดยดี หรือว่าพวกเจ้าก็ไม่อยากรู้อยากเห็นกระนั้นหรือ ในเมื่อก่อนมีแต่คนยอกว่านางเป็นคนพิการไร้ความสามารถไงเล่าไฉนพริบตาเดียวก็กลายเป็นปรมาจารย์ไปแล้วหรือว่าคนตระกูลฉูจะตาบอดไปแล้วจริงๆถึงได้ไม่เคยพบว่ามีอัจฉริยะในตระกูล อาจารย์หวีข้าว่าเรื่องในตระกูลชาวบ้านเราว่ายุ่งให้น้อยๆหน่อยดีกว่า เมื่อพูดถึงตรงนี้ ทุกคนต่างกันมาสบตากันโดยไม่พูดอะไรมากอีกในไม่ช้าหัวข้อสนทนาก็เปลี่ยนไปเป็นการแข่งขันระหว่างชูเซียนหมิ่นและกู้หมิงเฟิง เวลาผ่านไปหนึ่งก้านธูปทั้งสองก็ยังคงต่อสู้กันยากที่จะรู้แพ้รู้ชนะ ชูเซียนหมิ่นค่อยๆร้อนใจขึ้นมา เพราะนางพบว่ากู้หมิงเฟิงนั้นแข็งแกร่งกว่าที่จินตนาการเอาไว้ หากยังเป็นแบบนี้ต่อไปที่หนึ่งคงหลุดมือไปเป็นแน่ นางเหลือบมองหลงจิ้นที่อยู่ข้างๆอย่างรวดเร็วแล้วก็เห็นว่าสีหน้าของเขามืดมนดั่งคาด ชูเซียนหมิ่นลอบกันฟันจะทำเช่นนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว ต้องจบสงครามนี้โดยเร็วที่สุด นางสูดหายใจเข้าลึกๆออกแรงหมุนตัวทะลวงกระบี่ยาวพุ่งไปข้างหน้าโดยพลัน กู้หมิงเฟิงก็ยกกระบี่ขึ้นมาพร้อมกัน เครง เมื่อคมกระบี่ของทั้งสองกระทบกันจึงทำให้เกิดเสียงบาดแก้วหูและเกิดประกายไฟระยิบระยับ หัวใจของชูเซียนหมิ่นหล่นวูบพลังที่แฝงอยู่ในกระบี่ของกู้หมิงเฟิงแข็งแกร่งว่านางยิ่งนัก เมื่อครู่นี้เขาเก็บซ่อนพลังเอาไว้จริงๆด้วย เมื่อคิดถึงตรงนี้ได้ ชูเซียนหมิ่นก็ยิ่งกระวนกระวาย ไม่ได้ ข้าจะแพ้กู้หมิงเฟิงไม่ได้เด็ดขาด วันนี้นางต้องคว้าเอาที่หนึ่งมาให้ได้แน่นอน กู้หมิงเฟิงออกแรงที่ข้อมืออีกครั้งกระบี่ยาวดันฉูเฉียนหมิ่นให้ถอยเข้ามา ชูเซียนหมิ่นรู้สึกชาไปทั่วทั้งแขนแล้วดูเหมือนนางกำลังควบคุมกระบี่ในมือไม่ไหวแล้ว ทันใดนั้นนางไหวตัวด้วยความปราดเปรียวปล่อยกระบี่จากมือและย่อตัวลงจากนั้นก็เบี่ยงหลบไปทางด้านข้าง ตอนแรกกู้หมิงเฟิงคิดว่าไม่ว่าอย่างไรนางก็ต้องกลับมาสู้อีกครั้งแน่นอนแต่เขากลับคิดไม่ถึงว่านางจะโยนดาบทิ้งแล้วหายไปจากตรงนี้ชั่วพริบตา เดิมที่เขาถ่ายทอดพลังลงไปที่กระบี่ยาวอย่างเต็มเปี่ยมแต่ตอนนี้กลับว่างเปล่าแล้วอีกทั้งยังทำให้ร่างของเขาไหวเอนไปมาด้วย และในชั่ววินาทีนั้นเองฉูเซียนหมิ่นก็ได้อ้อมมาอยู่ข้างกายเขาแล้ว ในมือของนางมีบางสิ่งที่ส่องแสงประกายเยือกเย็นและเฉียบคม ซึ่งก็คือมีดสั้นอันคมกริบ แต่กว่าที่กู้หมิงเฟิงจะทันรู้ตัวมีดสั้นเล่มนั้นก็พุ่งมาข้างหน้าและห่างจากลำคอของเขาเพียงครึ่งศอกแล้ว เมื่อเขารู้ตัวว่าต้องหมุนควงกระบี่เข้าต้านก็ไม่ทันการเสียแล้ว ภายใต้สถานการณ์คับขัน กู้หมิงเฟิงจึงทำได้เพียงถอยหลังไปอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อครู่นี้เขาไม่ได้ยืนมั่นคงเมื่อถึงคราวนี้จึงทำให้ร่างกายของเขาเสียสมดุลทันที แววตาที่เขามองฉูเซียนหมิ่นพลันเย็นเฉียบฉูเซียนหมิ่นกล้าลอบกัดข้าหรือ ไฟแห่งความโกรธลุกโชนในใจเขาเขากำลังจะขยับตัวแต่จู่ๆเขาก็นึกถึงอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ จากนั้นสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยและลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ไม่ตอนนี้ยังทำไม่ได้ ขณะนั้นเองชูเซียนหมิ่นก็ได้มาถึงตรงหน้าเขาแล้ว กู้หมิงเฟิงแอบใช้กำลังขาครึ่งหนึ่งเตะไปที่ข้อมือของชูเซียนหมิ่น ปึก เขาเตะมีดสั้นในมือของชูเซียนหมิ่นจนลอยออกไป แต่ชูเซียนหมิ่นได้เตรียมการไว้ก่อนหน้าแล้ว นางรับแรงส่งยกขาขึ้นมาถีบไปที่กลางหน้าท้องของกู้หมิงเฟิงทันที กู้หมิงเฟิงกระเด็นออกไปพร้อมเสียงจุกดักอึกอักจากนั้นก็ร่วงลงพื้นอย่างแรงแล้วทิ้งรอยลากยาวไปบนพื้น ทุกคนที่อยู่รอบสนามต่างพากันเงียบสนิท จากนั้นเสียงของอาจารย์ท่านหนึ่งก็ดังขึ้น กู้หมิงเฟิงออกนอกอาณาเขตการแข่งขันครั้งนี้ ชูเซียนหมิ่นเป็นผู้ชนะ เมื่อชูเซียนหมิ่นได้ยินดังนั้นก็รู้สึกโล่งราวกับยกภูเขาออกจากอก ทุกคนที่รายล้อมต่างมองหน้าสบตากัน นี่ที่ชูเซียนหมิ่นทำไปเมื่อครู่นี้ นางคงไม่ได้จงใจใช่หรือไม่ ข้าก็ว่าอย่างนั้นพลังของพวกเขาทั้งสองไม่ต่างกันมากไม่งั้นนางจะปล่อยกระบี่ไปอย่างง่ายดายเช่นนั้นได้อย่างไรกู้หมิงเฟิงก็คงไม่พลาดแน่นอน พวกเจ้าคงอิจฉาชูเซียนหมิ่นที่ได้ที่หนึ่งละสิพรสวรรค์และความสามารถของนาง ใช่ว่าจะไม่มีใครไม่รู้ การใช้วิธีการเช่นนี้ก็ไม่เห็นอาจารย์จะว่าอะไรเลยนี่ แต่เมื่อครู่นี้ดูแล้วผิดแผกไปนิดหน่อย อาจารย์ท่านหนึ่งเอ่ยขำ การแข่งขันก็คือการแข่งขันบางครั้งจะมีไหวพริบมากว่าก็มีเห็นจะแปลก อาจารย์ท่านอื่นแสดงสีหน้าไม่พอใจเช่นกันแต่สุดท้ายก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา พวกเขาต่างเห็นกันชัดเจนชูเซียนหมิ่นใช้วิธีการตีล้อมแม้จะไม่ถูกต้องไปบ้างแต่ก็ไม่ถือว่าเป็นความผิดใหญ่หลวงอะไร เมื่อพวกเขาต่อสู้จริงๆในอนาคตพวกเขาจะพบกับสถานการณ์ที่อันตรายกว่านี้ แต่ถึงอย่างไร ดูเหมือนว่ากู้หมิงเฟิงไม่มีความตั้งใจที่จะแย่งชิงตำแหน่งอันดับหนึ่งอยู่แล้ว บรรดาอาจารย์ก็พูดมาขนาดนี้แล้วเสียงสงสัยจากกลุ่มคนจึงค่อยๆหายไป ชูเซียนหมิ่นเดินมาข้างหน้าหลงจิ้นแล้วถอนหายใจออกมาเบาๆโชคดีที่หม่อมฉันไม่ทำให้พี่จิ้นผิดหวัง หลงจิ้นยิ้มแล้วเอ่ยว่าความสามารถของเจ้าพัฒนากว่าแต่ก่อนมากดูแล้วอีกไม่นานคงบรรลุผู้ฝึกยุทธขั้นที่สี่ได้แล้ว ไม่ว่าวิธีการระหว่างแข่งขันจะเป็นเช่นไรสิ่งที่เขาต้องการคือผลลัพธ์ ก่อนหน้านี้ข้าสัญญากับเจ้าเอาไว้ว่าถ้าเจ้าสอบได้ที่หนึ่งข้าจะมอบรางวัลให้เจ้า ตอนนี้หลงจิ้นอารมณ์ดีขึ้นมากแล้วมองหน้าชูเซียนหมิ่นอย่างสบายตาขึ้นมาก ส่วนตำแหน่งพระชายาเอกนางคงเป็นไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเป็นพระชายารองก็ไม่เลวเหมือนกัน การสอบแข่งขันผู้ฝึกยุทธรุ่นที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม ผู้ชนะอันดับหนึ่งได้แก่ชู ช้าก่อน การประกาศของอาจารย์คุมสอบยังไม่ทันเสร็จสิ้นแต่ทันใดนั้นก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงกังวานใสของหญิงสาว ทุกคนต่างหันไปมองแล้วก็เกิดอาการตกตะลึง ชูหลิวเยเว่ เจ้ามาได้อย่างไรเดิมทีอาจารย์คุมสอบที่โดนขัดจังหวะมีอารมณ์คุกรุ่นเล็กน้อย แต่เมื่อเห็นว่าเป็นชูหลิวเยเว่น้ำเสียงของเขาก็อ่อนโยนลงมามาก ชูหลิวเยเว่อบรอยยิ้มให้แล้วเอ่ยตอบ ศิษย์ต้องการเข้าร่วมสองผู้ฝึกยุทธเจ้ากะ อะไรนะ เจ้าจะสอบผู้ฝึกยุทธหรือ อาจารย์ท่านนั้นถึงกับอึ้งกิมกี่ เจ้าสอบปรมาจารย์มาแล้วมิใช่หรือ ชูหลิวเยเว่อธิบาย ท่านอาจารย์วันนี้ข้าเพิ่งเข้าเรียนวันแรกยังไม่ทันได้เลือกเลยว่าจะเรียนสาขาใด ดังนั้นคงสามารถสอบผู้ฝึกยุทธได้ใช่หรือไม่ นี่เจ้าอาจารย์ท่านนั้นชะงักค้างพูดเช่นนี้ก็ถือว่าไม่ผิดหรอกนะแต่ว่าแต่คือก่อนหน้าไม่เคยมีกรณีเช่นนี้เลยนี่นา โดยทั่วไปแล้วแม้ว่าบางคนจะมีพรสวรรค์หลายอย่างแต่ก็มักจะเลือกการฝึกฝนที่ถนัดเพียงประเภทเดียวเท่านั้น ตัวอย่างเช่นบุคคลที่สามารถเป็นปรมาจารย์มักจะใช้พลังจำนวนมากในการสร้างค่ายกลแทนการฝึกฝนของผู้ฝึกยุทธ พลังของแต่ละคนมีขีดจำกัดหากจับปลาสองมือสุดท้ายก็ทำได้ไม่ดีสักอย่าง ยิ่งไปกว่านั้นชีพจรของชูหลิวเย่หาได้สมบูรณ์ไม่การเป็นปรมาจารย์คือทางเลือกที่ดีที่สุดหรือนางมีอะไรที่ยอมไม่ได้ถึงได้อยากเข้าร่วมการสอบของผู้ฝึกยุทธนัก สำนักไม่ได้มีกฎเกณฑ์ว่าคนหนึ่งจะสอบได้เพียงอย่างเดียว หากแม่หนูผู้นี้อยากสอบนักข้าก็จะให้โอกาสก็แล้วกัน อาจารย์ท่านนั้นเงยหน้ามองแวบหนึ่งด้วยความตกตะลึงจากนั้นก็น้อมคำนับ คารวะผู้อาวุโสซุน ชูหลิวเย่ก็หันไปมองเช่นกันจากนั้นจึงก้มศีรษะอย่างขอบคุณ ตอนแรกนางคิดจะขอร้องด้วยตนเองไม่คิดเลยว่าซุนจ้งเหยียนจะมาช่วยพูดให้แก่นางดูท่าทางแล้วเหมือนเขาคิดจะสนับสนุนนางอย่างเต็มที่ ขณะซุนจ้งเหยียนก็เอ่ยปากแล้วคนอื่นก็มิกล้าขัดอีกต่อไป อาจารย์ท่านนั้นลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยความลำบากใจ ถ้าเจ้าอยากสอบก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้แต่ ตรงนี้เขาสอบเสร็จกันแล้วรอบชิงชนะเลิศก็จบสิ้นไปแล้วหากเจ้าอยากสอบหลักก็ต้องสู้กันตัวต่อตัวเพื่อตัดสินแพ้ชนะแต่ทว่าตอนนี้ไม่มีตัวเลือกที่เหมาะสมกับเจ้า ชูหลิวเยเว่เชิดคางขึ้น นี่มีตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดมิใช่หรือ ชูเซียนหมิ่นหรืออาจารย์ท่านนั้นพูดด้วยความตกใจแล้วรู้สึกเหลือเชื่อเจ้าอยากสู้กับผู้ที่ได้อันดับหนึ่งอย่างนั้นหือเจ้าไม่ได้เข้าใจผิดใช่หรือไม่ ชูหลิวเยเว่คงมิใช่ผู้โง่เขลาหรอกกระมัง ชีพจรดั้งเดิมนางพิการเกรงว่าแม้กระทั่งผู้ฝึกยุทธขั้นหนึ่งนางก็ยังสู้ไม่ไหว แล้วนางจะสามารถสู้กับผู้ที่ใกล้จะบรรลุผู้ฝึกยุทธขั้นสี่อย่างชูเซียนหมิ่นได้อย่างไร เมื่อลงสนามแล้วคงรอแค่ให้นางแพ้อย่างเดียว ชูหลิวเยเว่ชะงักไปครู่หนึ่งทันใดนั้นก็เหยียดยิ้ม ไม่ผิดแน่นอนเจ้ากะ เพราะว่าข้าต้องการคว้าเอาที่หนึ่งมาให้ได้ หลังจากรอบชิงชนะเลิศเขตพื้นที่การสอบผู้ฝึกยุทธก็สงบลงและหลายคนก็เตรียมที่จะออกไปแล้ว แต่คาดไม่ถึงว่าชูหลิวเย่ต้องการเข้าร่วมสอบแข่งขันด้วยที่สำคัญนางต้องการท้าทายคู่ต่อสู้อย่างชูเซียนหมิ่น กลุ่มคนที่สงบลงได้ไม่นานก็เริ่มฮือฮาอีกครั้ง จริงหรือเล่นชูหลิวเยเว่จะสู้กับชูเซียนหมิ่นเนี่ยนะ ฮ่าฮ่าเมื่อครู่นี้ข้ามิได้หูฝาดไปหรือไม่ว่านางต้องการชนะที่หนึ่ง โอ้ชูหลิวเยเว่ผู้นี้คมในฝักจริงๆวันนี้นางยังโดดเด่นไม่พออีกหรือ สองพี่น้องสู้กันแถมยังมีองค์ชายรัชทายาทยืนดูข้างสนามอีกด้วย น่าสนุกเร้าใจจริงๆหากตรงนี้ไม่ได้มีคนรายล้อมมากมายชูเซียนหมิ่นก็อยากจะหัวเราะให้ฟันร่วงหมดปากอยู่เหมือนกัน ชูหลิวเยเว่อยากสู้กับนางเพื่อเป็นที่หนึ่งอย่างนั้นน่าหรือ หากเป็นด้านปรมาจารย์ นางคงเอาชนะชูหลิวเย่ไม่ได้ แต่ถ้าหากเป็นการต่อสู้ระหว่างผู้ฝึกยุทธหลักก็ชูหลิวเยว่หาที่ตายชัด ท่านพี่พี่จะท้าทายข้าจริงๆหรือ ชูเซียนหมิ่นกำลังอิจฉาริษยาและความหงุดหงิดโมโหไม่รู้จะระบายเช่นไรแต่คิดไม่ถึงว่าชูหลิวเย่จะรนหาที่ตายด้วยตัวเอง ชูหลิวเยเว่เลิกคิ้ว เจ้าไม่รับหรือ หากเป็นคำสั่งของพี่น้องต้องเคารพเป็นเรื่องธรรมดา แต่ท่านพี่สบายใจได้ข้าจะระวังไม่ให้พี่บาดเจ็บแน่นอน นางพูดพร้อมกับหันไปยิ้มให้อาจารย์ท่านนั้น อาจารย์โปรดอนุญาตให้จัดการแข่งขันครั้งนี้ด้วยเถิดเจ้ากะ เมื่อเห็นว่าทั้งสองต่างยินยอมพร้อมใจกันผู้อื่นก็ขัดไม่ได้เป็นธรรมดา ได้ เช่นนั้นก็เพิ่มการแข่งขันอีกรายการแต่ว่าข้าข้อย้ำอีกครั้งต้องสิ้นสุดกันแค่ตรงนี้ ชูหลิวเย่ไม่ปฏิเสธ หลงจิ้นมองมาทางหญิงสาวจากที่ไกลๆด้วยแววตาสับสน จากหญิงสาวที่เคยอ่อนแอบัดนี้กลายมาเป็นอัจฉริยะด้านปรมาจารย์ นางจงใจมาที่แห่งนี้เพราะต้องการพิสูจน์อะไรบางอย่างต่อหน้าเขาอย่างนั้นหรือ ทว่ารอนานแล้วชูหลิวเย่กลับไม่ปรายตามองมาทางนี้เลยสักนิดราวกับว่าไม่ได้สนใจเขาตั้งแต่แรก หลงจิ้นรู้สึกโมโหแปลกจากนั้นจึงหันไปมองชูเซียนหมิ่น แล้วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยอย่าให้ข้าเป็นห่วงข้าจะรอเจ้าคว้าที่หนึ่งกลับมาแล้วข้าจะฉลองให้กับเจ้า